Let my friends be healed!
โอ้โห โอ้โห
โอเค
Too late to choose an epitaph.
เยอะเยอะ
เอาเอาเอาคนเดียว ไปแล้วตอนนี้
I love this part. Come out, come out, wherever you are!
ตายไป
Impossible.
โอ้อะไรวะเนี่ย <coughs> เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกมนารากะนะครับ
ไอ้สัสเอ้ย อีกแล้ว
มากับนะครับ หัวหน้าเหมือนเดิมนะครับโอเมก้าของเรานะครับนะน้องรักของเรานะครับแล้วก็
เน็ตกูไปแล้ว
<laughs> แล้วก็เพื่อนคอมอีกคนหนึ่งนะครับตอนนี้เน็ตหลุดไปแล้วนะครับ
เน็ตไปแล้ว
แล้วก็แหล่ง
ใช่ วันนี้จะมาเป็นนะครับ
แหล่งแหล่งเกมแหล่งเกมเมอร์
สามก๊กใช่ไหมวันนี้เป็นสามก๊กใช่ไหมวันนี้สามก๊กเหรอ
แน่
ใช่ไหม
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋อ
ยังไม่มายังไม่มา
อันนี้อะไร
โอเคโอเค
มีมีใครมีใครจะเล่นหอกไหม
มันนั่งยังไงเนี่ย
นี่นะ
ผมอยากได้ดาบใหญ่มาก
มันกดนั่งยังไงวะ
ดาบใหญ่ยังไม่เห็นเลย
Note the item I have marked.
ดาบใหญ่
กดตัว C ครับ C ค้าง
Sterling equipment devoid of
กดนั่งยังไง
นี้
กด
curses or
ง่าวคู่
C กด
demons.
เก็บไว้ดีกว่า
อ่า
A pleasant fluke.
ไม่ให้
กด C ค้าง
เอ้ยกด กด C หรือกด
เฮ้ยแล้วได้แล้ว C ค้าง
เอาเป็นสลิงด้วยโอเค
โอ้เย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เอา โอเค
ดาบใหญ่
เฮ้ยโยปืนลั่น
ง่าวคู่ ใช่ใช่
พี่ฟาร์มพี่ฟาร์มมีไอพี่ฟาร์มมีหยกดาบใหญ่ใช่ไหม
โอ้โห
ไม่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 มี
ชอบปืนมาก
แล้วอะไรคืออะไรอันสีที่มัน
อยากเจอจอมยุทธถือปืนไหมไอ้หนู
มันเป็นของง่าวคู่
เห็นปิงยังวะ
อ๋อ
โอเค เฮ้ยใครเป็นราชานักฆ่าหรอวะ
เออคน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 
คนเหรอ กำลังไปกำลังไป
เฮ้ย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 เอาแล้ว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  เออ
เอ้า <laughs> ทำไมไม่ไปสักทีวะ
อ่า อ่า
โอ้
เออมัน
ก็ตายไม่มีเกาะไม่มีเกาะ
ตายเลยเหรอ
ผมตายเลยผมตายผมไม่มีเกาะ
อยู่ไหนวะ มันมันมามัน
มันมีเกาะฟ้าสองตัว
We will attack our enemies.
โอ้โอ้ค้างค้าง เอาเลยเอาเลยโอ้ยเน็ต เน็ต
Come to me and be healed.
พี่ฟ้าพี่ฟ้าระวังมันมาอีกสองตัวมาอีกสองตัวมาอีกสองตัว
ไม่เป็นไรวะ
อือหือ
Not yet.
โอ้เกาะทองเกาะทองเราตายอย่างเงี้ยอย่างงี้
My blade is
เราต้องตายแล้วแหละ
โอ้โอ้
I'm here to save lives,
เออ
but
เปลี่ยนเป็นอุ้ยพี่
จบจบ
you got in my way.
รู้อย่างนี้พี่ไม่น่าเข้าเลยจริงๆนะไปเปลี่ยนสถานะเป็นวิญญาณ
Sorry.
อ๋อ พี่ก็รีบพี่ก็น่าพี่ก็รีบเข้าไปเมื่อกี้เห็น โอเค คืนวิญญาณแล้วครับ โอเค
Alive again. I tire of this.
อืมเสียดายของมากเลย พวกเราจะไปฆ่ามันไหมหรือว่าไม่เอาดีกว่าเพราะว่าเราไม่มีของใช่ไหมไม่เราไม่มีของ
ว่าตามมา ใช่เรายังไม่มีอะไรเลยเขามันมีเกาะทองอ่ะเอาพี่ฟะพี่คอมไปแล้วอ่ะ
โอเค ไปไหนอ่ะ
ไปแล้วค้างแล้วเรียบร้อยออกมาออกมาแล้ว
อ้าวโอเคเดี๋ยว
เดี๋ยวรอแป๊บ
สลิงเยอะไปไม่เอาโอเค
ไม่ใช่รถมันไปรถปึ๊กออกมาจากช่องคลอด
เฮ้ยเฮ้ยคน
I'm being hunted!
We will attack our enemies.
ไม่ทันโอ้โห
Time for this tiger to earn his stripes!
อืมกดอันนี้ไม่ทัน
Not yet.
โอ้โอ้มันมามันมามันมาคู่มันมาคู่มันมา คู่
I shall purify the souls of their filth.
And you thought I was dangerous before!
เจอกระบวนท่านี้ไปเป็นไง
กำลังให้แล้วกำลังให้แล้วกำลังให้แล้ว
I shall purify the souls of their filth.
ไอ้หนีหนีหนีก่อนหนีก่อน
โอ้โหไม่ไหวแล้วหัวหน้า
หนีหนีไปปั๊มยาก่อนหนีไปปั๊มยาก่อนหนีไปปั๊มยาก่อน
My injuries afflict
โอ้โหไม่ไหวว่ะหัวหน้า
Die, filth.
ไม่ได้ตั้งหลักเลยอ่ะ
เอาเรียบร้อยละผมผมก็ตายเหมือนกันมาเอามันมีเกาะม่วงสองตัวเลย
ใช่เหรอ
ใช่
ทหารหน้าใหม่ <chuckles> ไหนวะ
I can sense our prey.
อืมตรงตรงนั้นก็มีอีก
มันโดดลงสะพานไปแล้ว
ตรงนั้นก็มีอีกนะ
Enemies over there.
กำลังสู้กันหรือว่าเราจะไปเอาไอ้โครงข้างล่างก่อน
ไปไปไปเก็บตัวข้างล่างก่อนเพราะว่า
ไปไปดีกว่าเตรียมให้พร้อมสำหรับการต่อสู้นั่นไง
Enemies in the vicinity.
เฮ้ยสองคนหัวหน้า หัวหน้า
สามสามข้างในข้างใน
Any of you bums gonna help?
ร้อย เป้าหมาย
โอเค
Come, we fight.
ไหวเอออือ
Impossible.
ต้องงั้นต้องงั้นตายไม่ตายโอ้โหตายไม่ตาย
เออเออเออ โอ้โห
The eye
หัวหน้าหัวหน้ารอก่อนหัวหน้ารอ ก่อน
blood.
Time for this tiger to earn his stripes!
Let my friends be
โอ้โห
โอเค
healed!
อย่างโหด
โอเค
Too late to choose an epitaph.
เยอะเยอะ
เอาเอาอย่างเอาฟอนคิวไป แล้วตอนนี้
I love this part.
โอ้ my god โหดมาก
That is futile.
ก่อแตกก่อแตกหนึ่งก่อแตกหนึ่ง
ไปมันหายตัวมันหายตัวมันหายตัวตรงนี้
ร้อยเรียบร้อย
เอ้ยยังอยู่ยังอยู่ตรงนี้ยังไงยังไง
กูเกลียดมึงมากเลยวะ
ไม่ถึง เออเออต้องงั้นต้องอย่างนั้น
มาแล้ว
อืม
เรียบร้อย
สวยหัวหน้าสวยเฮ้ยเราโคตรเก่งเลยว่ะ
เอ้ยมัน
Ah, immaculate once more.
มีมีเกาะมีเกาะพี่ฟาร์มพี่ฟาร์มมีเกาะ
โอเคโอเคโอเคเลิศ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  หัวหน้าวงบีบแล้วตอนนี้ โอเค เอออันนี้อะไรวะไม่รู้แหละเอาไปก่อน
อ่าวงวงบีบแล้ว
ไปไปไปหัวหน้าไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาฮิวฮิวเกาะด้วยฮิวเกาะด้วย
Sharp as hate once more.
โอเคโอ เค เมื่อกี้เราฆ่าไปกี่คนนะสามคนเหรอ
อยู่ตรงนู่นเต็มเลย
ใช่ไหมเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเราค่อยไป
ศพอ่ะ
It is fixed.
โอเค เฮ้ยยังไง
เห็นไหม
Enemies over there.
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว คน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 
เอาไหมเอาไหม
Enemy strike incoming! Join up! We're stronger together!
โอ้โห
Come, we fight. That is futile.
ทองด้วยทองด้วยระวังครับ ทองด้วย
อือหือวุ่นวายชิมหาย
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห หัวหน้าหัวหน้าไปก่อนหัวหน้า
I needed that.
ไม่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 ทัน
ไม่ทันเหรอ
เออ ผมตายแล้วผมตาย เฮ้ยมัน skill อะไรของมัน อ่ะ
It is fixed.
โคตรรัวเลย
พวกมันมีกี่คนวะ
สามคน ทองหนึ่งไม่มีทองสองทองสองม่วงหนึ่ง พี่ฟาร์มเหลือแค่เราเนี่ย เราที่สองไม่เป็นไรหรอก
เอ้ยเอา
That is futile. The eye seeks blood.
The shadow will shortly begin to spread.
อันตีเราไม่พร้อมอ่ะเฉยๆแหละผมว่า
Let my friends be healed!
อื้อหือสามรุมหนึ่งมันจะรอดมาจากที่ไหนวะ โอเคโอเค
ข้างบน
อย่างน้อยก็
เราได้ที่สาม
เออโอเคโอเคโอเค
To battle.
เฮ้ยโอ้โหใจไม่ค่อยดีเด้อใจไม่ค่อยดีเด้อ
หอกหอก
เฮ้ยคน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 
They're not far.
เฮ้ยคนคนคนฟังฟัง
ได้ของแล้ว
They're attacking me!
ไปเลยรีบไป
Your help.
ไปได้แล้ว
Knock it off. Huh? Get over here before I... Come out, come out, wherever you are!
ตายไป
Your death was not in vain. It brightened my whole day.
I hope this is good for you two.
Huh?
เออ
I was fine.
โอ้โหเรียบร้อย
เกือบไม่รอด
Mmm, cinnamony.
I summon the Tai Chi Rift.
เป็นไงเป็นไงเป็นไงบ้างทุกคนตายไหม
ไม่ตายไม่ตาย
ตายไม่ตายไม่
โอเคโอ
ไม่ตายไม่ตาย
ตายไม่ตาย
เคโอเค
ศัตรูศัตรูศัตรูเดินมาแล้วศัตรูเดินมาแล้ว
You can wait.
เออเออ
I won't forget this.
บล็อกบล็อกแล้วบล็อกแล้ว
โอเคโอเคโอเค
Mmm.
เดี๋ยวเพิ่มเลือดก่อนไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว อือหือโคตรเดือดโอเคทุกคนไหวไหม โอเค
พี่คอมพี่คอมพี่คอมจะไปแล้วพี่คอมพี่คอม
อ้า โอ้แตก เยอะมากคนเยอะมากคนเยอะมาก
I hope this is good for you
Come out,
โอ้โห
too.
come out, wherever you are!
โอ้โห โอ้โห ยังเดือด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 โคตรเดือดโคตรเดือด
เออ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 
โอ้
หัวหน้าเป็นไงหัวหน้าเป็นไง
โอ้โหนัว
หัวหน้าไหวไหม
That's better.
เดือดจริงเดือดจริงเดือดจริง
บล็อกบล็อกได้บล็อกได้
โอเคหัวหน้า
สวยสวยสวย
The shadow will shortly begin to spread.
เออต้องอย่าง นั้นหนึ่งวะ อีกคนอีกคนนึงอีกคนนึงยังไงยังไง ยังไง
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
มี มีสองตัวมีสองตัว
You can wait.
มันมันชุบมันชุบมันชุบแล้วมันชุบแล้วมันชุบแล้ว
Your death
อ่าผมตายผมตายผมตาย
ชิบหายแล้วมันชุบว่ะ มัน ชุบคนว่ะมันชุบกัน
It brightened my
โอ้โห
ว่ะเรียบร้อย
whole day.
อะไรวะ
มันชุบกันน่ะ
จงหยุดชะงักอ่าเลือกเลยเลือกเลยเลือกลงเลย
ใช้พลังเก้าพริบตา
หัวหน้าเลือกเลยหัวหน้า
งั้นก็ เดือดเดือดเลยมามาลองเดือดเดือดเลย
เอาเลยมา มารอบนี้เดือดเดือดเลยขอแบบบูบ้าเลยอ่ะ
ความเดือดเดือดอ่ะ
กูบาเลย
ยังไม่เกิดปุ๊บตายเลย
Huh?
ใช่แล้ว
<laughs> ขอแบบเดือดเดือดสักตาหนึ่งดิ โอ้โห ว้าวเว้ วันพีซอะวันพีซ
อะไรครับเนี่ย
วันพีซอะวันพีซอะโอ้โหโอ้ว้าวเว้
อ๋อ ไปพระไปเจ้าบ้างนะ
เอาหัดดูธรรมะธรรมโมบ้างดิ
เฮ้ย
หัดไหว้พระไหว้เจ้าบ้างจะได้
เฮ้ยใครรับท้าทายวะ โอ้ว้าวเว้
วังปีด
โอ้ มันอยู่ไหนอ่ะ
ไปเลยต่อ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 
เอ้ยมันอยู่หลังมันอยู่หลังมันอยู่ข้างหลัง
ไหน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 
มันไปแล้วมันไปไหนไม่รู้ เข้าไปข้างในมันเข้าไปข้างในแล้ว
นี่ไง
The shadow thickens.
Impossible.
โอ้อะไรวะเนี่ย เออ
เฮ้ยโอ้โห
มันจะเอาพี่มันจะเอาพี่มันเอาพี่มันเอาพี่ เออมันเอาพี่เร็วๆเข้าเร็วเข้า ฆ่าให้ตายนะฆ่าให้ตายสวย มันเอากอดทองพี่ไปแล้วอ่ะ หัวหน้าหัวหน้าช่วยหน่อยคอมก็ได้คอมมันตายยัง
ยัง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 
ผมประตูหลังผม
ตาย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 
โอ้ยคอมคอมคอมมาช่วยมาชุบมาชุบก่อนเร็วเร็วเร็วมาชุบมาชุบก่อนตอนนี้
ไหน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 
พี่ฟาร์มก่อนพี่ฟาร์มก่อน
นี่นี่ ชุบชุบกูก่อนนี่
โอเคโอเคโอเค
ตรงนี้แหละ
ระวังระวังมีดสั้นด้วยมันเอา
ไหนวะไหนวะ
อีอี
มีดสั้นผมไปมาเอามีดสั้นผมไป
อีอี
โอ้จงตื่นจงตื่นเออ
เรียบร้อยแล้วมั้ง น่าจะไม่ทันหรอกดูทรงแล้ว
ไม่ทันไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
<laughs> อะไรวะ
ผมกำลังจะฆ่าตัวหนึ่งเลยแต่แบบมันมีมันมามันมาตุยหลังผมก่อนในตัวเนี้ย
ใช่
โอเค
ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้วะ
โอ
You have our
้
โอ้มันมีง้ามันมีง้าวคู่ทอง
gratitude.
อ๋อ
โอ้โหโคตรโหด
แล้วแล้วคือหยกทองทั้งตัว ไอ้นี่ชนะแล้วไอ้นี่ชนะแน่นอน สลิงตั้งสามสิบห้ามันไม่เอาอะไรเลยมาเลย
โอ้มึงเอาไปใช้อะไรวะโอเคครับทุกคนครับเป็นยังไงบ้างครับกับนารากะของเรานะครับ ถือว่ามันมากๆนะครับสำหรับจอมยุทธนะครับ มันไหมครับสุดยอดไหมสุดยอดไหมครับคุณอา
ยอดเลยถึงแม้ตานี้เราจะถึงแม้ครั้งนี้เราจะไม่ได้ที่หนึ่งแต่ว่าครั้งหน้าไม่แน่ไม่นอน
ใช่ใช่ข้างหน้าน่าจะไม่แน่โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ก็เป็น อันนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไม่ได้เกมอะไรนะครับ คอยรับชมกันต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอืม <chuckles>